ไซค์นะครับมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะว่ามีรถรุ่นอะไรมาบ้างนะครับบอกเลยว่ารอบนี้แต่ละคันเนี่ยสภาพอย่างกับนางฟ้านะครับคันแรกเลยเริ่มกันที่เจ้า Yamaha Grand filano Hybrid คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเป็นรถอายุเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเองเจ้าของมือเดียวเป็นรถที่เราไปรับซื้อมาจากจังหวัดกระบี่ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถสวยๆแบบนี้ได้ราคาดี ติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับแล้วก็เราไปรับซื้อเจ้า Honda Click มาด้วยกันนะคันนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มาด้วยกัน สอง คันเลยสีเดียวกันนะครับคันนึงเนี่ยจะเลขไมล์อยู่ที่ สี่พัน โล แล้วก็อีกคันนึงจะเลขไมล์อยู่ที่ แปดพัน กิโลนะมาพร้อมกับกระจกแต่งเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอยู่ที่ดีไซน์และว่าแต่ละคนนะครับชอบแบบไหนนั่นเองนะครับผมอ่านี่แล้วก็คันสุดท้ายนะครับกับเจ้า Honda adv ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเลขไมล์เนี่ยเขามาเพียงแค่ สามพัน กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยเจ้าของนะครับเขาติดผ่อนนะครับกับทางไฟแนนซ์กรุงศรีร้านเราเนี่ยก็ไปปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านเลยนะครับอ่ะก็ถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ราคาดีไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านรถติดผ่อนติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับหักลบส่วนต่างเนี่ยเราจ่ายเงินสดให้ทันทีเลยใครอยากขายรถรุ่นไหนสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวคลิปรีวิวแต่ละคันผมจะทำให้แบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งรอกดติดตามรับชมกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ